นักเทรดหุ้นต้องรู้สิ่งนี้ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่เทรดหุ้นเป็นอาชีพหรือไม่ใช่อาชีพก็ตาม คุณรู้ไหมคะว่าสรรพากรเองอะค่ะได้ยกเลิกการยกเว้นภาษีธุรกิจเฉพาะสำหรับการขายหุ้น ซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะ ตั้งแต่ปีพศสองห้าสามสี่เป็นต้นมาสรรพากรให้สิทธิ์ยกเลิกเรื่องของการเก็บภาษีสำหรับคนที่ค้าขายหุ้นเทรดหุ้นต่างๆค่ะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลามากถึง สามสิบ ปี แต่วันนี้ค่ะครม.ได้อนุมัติที่จะกลับมาเก็บภาษีจากการขายหุ้นของคุณนะคะ โดยจะเริ่มตอนปี สองห้าหกหก ซึ่งคาดว่าประมาณไตรมาสที่สอง แต่ก็ยังโชคดีตรงที่ว่าในช่วงแรกอะค่ะ เขาเองก็ยังจะลดอัตราภาษีของการขายหุ้นของเรานะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรวมกับภาษีท้องถิ่นด้วย และหลังจากนั้นนะคะ ตอนปี สองห้าหกเจ็ด นะคะ ถึงจะเริ่มเก็บอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ สมมุติวันนี้ถ้าเราขายหุ้น หนึ่งล้านบาท ตอนที่กฎหมายเริ่มมีผลใช้บังคับ ตอนไตรมาสที่สอง ก็น่าจะประมาณช่วงเมษาสองห้าหกหก คุณขายหุ้น หนึ่งล้านบาท คุณจะต้องเสียภาษีอะค่ะ เรื่องของการขายหรือภาษีธุรกิจเฉพาะอะค่ะ ถึง ห้าร้อยห้าสิบ บาท และถ้าคุณขายหุ้น สองล้าน คุณก็จะต้องเสียภาษีตรงนี้ค่ะ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท และในปี สองห้าหกเจ็ด ถ้าคุณขายหุ้น หนึ่งล้านบาท คุณก็ต้องเสียภาษีอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท นี่คืออัตราภาษีอะค่ะ ที่เคยยกเลิกไป พี่นวลเชื่อนะคะว่าอย่างน้อยอะค่ะสำหรับคนที่ค้าขายหุ้น หรือเป็นนักเทรดหุ้นอยู่ตรงนี้ เราเองอะค่ะ ก็ยังเสียภาษีนะคะ ถูกกว่าคนที่เทรดคริปโตนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ถ้าเราเป็นนักเทรดอย่าให้ภาษีอะค่ะ เป็นอุปสรรคทำให้คุณไม่กล้าที่จะเทรดนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ และถ้าอยากได้รับสาระความรู้ดีๆ สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ สามารถกดติดตามได้ที่ แอท ไซน์ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะ จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวล เพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ